ีช่ไหมคะวันที้เก้ามนามีนาะน,นี้แล้วค่ะสมการเรอคอยแล้วใช่ครับก็วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับที่ที่สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันจะออกสู่สายตาประชาชนแล้วอะไรเงี้ยความตั้งใจของทีมง,งานความตั้งใจของนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนจะได้เห็นแล้ว,ลวก็ตื่นเต้นแล้วเพี่อตื่นเต้นมากคุณ <c oughs> ไม่บอกกันตื่นเต้นจริงๆของวันได้แฟนมาแล้วค่ะให้การต้อนรับเป็นดีโอ้วันนี้มากันเยอะมากขอบคุณครับนะครับ ใช่แล้วเนาะวันมาตรฐานนี้แล้วครับผมตื่นเต้นครับตื่นเต้นไม่แพ้พี่ไม้เลยผมว่าผมจะพูดตะกุ่ตะกักกับพี่ไม้ก็ได้แล้วจริงๆเต้นมากครับคือคือจากที่เราไปถ่ายมาเนาะเราได้ผ่านโปรเซสทุกอย่างมาเนาะก็เห็นว่าแบบว่าทุกคนตั้งใจขนาดไหนเนาะแล้แบบว่ามันมันมันสุดมากจริงครับแล้วตอนนี้ทุกคนจะได้ดูแล้วได้รับชมแล้วก็ฝากด้วยครับผมอีกแค่สองวันวันที่เก้านี้แล้วครับทุกทีเป็นไงลูกครับผมก็รู้สึกอยากจะบอกตื่นเต้นและดีใจแต่ก็เดือดร้อนทุกคนเนาะ แต่ว่าก็ดีแต่งมาครับหมดที่มาจบวัวนนี้ทุกคนทำงานหนักรวมถึงตัวเราแล้วก็พี่ๆนั่งแสดงไล้ที่ไม้ด้วยต่างปตะเวนโลเคชั่นต่างๆต่างไปถ่ายในที่ที่ไม่ได้สะดวกนะแต่เตซีนนะแต่เต็นเลยแต่ทุกคนต้องชใช่ครับโรอไปถ้าแบบมาแล้วพอได้ไปทำงานกับทุกคนได้ประสบการณ์ต่างๆแล้วรู้สึกว่าคุ้มครับต้องว่าบบคุ้มกับคุ้มค่ะเอ็มมี่น่ะลูกพยายามเห็นเบื้อง เมื่อกี้นี้ก็คืทุ่งสุดตัวใช่ใช่ค่นี้ก็อยากไปูมากเลยนะว่าผมได้ดูงานต่คนแล้วก็ไม่เห็นเาว่ามันทิผลานำคาางใจงานเลยยัไก็เต้นเหมอนกันค่ะแล้วก็อยากไปดานทีนี้นั้นีนี้เป็นงานตมากเป็นการทงนแม่บบ่ี่ไม่มบ ก็ดีใจครับที่ไฟาตามีหนังผีออกมาแล้วก็พี่ไม้ได้กำกับหนังผีที่แบบเป็นแนวน่ากลัวจริงๆนะครับก็ดีใจที่ที่เรื่องนี้ออกมาแล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบครับคพี่ไม้นี่เนั่ยคาทำไมจะต้องมาดูเรื่องกลุ่มพยนต์เอ่อผมว่ามันเป็นมันเป็นกลุ่มพยนต์นะครับเป็นเครื่องรางของขลังอีกแบบหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือบางคนที่รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมั่นก็เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งก็เลยอยากให้ทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจะนึกรับจะน่ากลัวแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มาชนกัน แอบกระซิบหมว่าตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ตั้งเป้าไว้เต็มที่ครับตั้งเป้าไว้สู่ทุกทับฝากแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนอุ่นรุนนันไทยด้วยนะครับเรื่องนี้พวกเราตั้งใจกันมากยังไงก็ดูหลังไทยกันนะครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีคุณภาพแล้วก็ทุกคนจะชอบครับผมดูครับเก้ามีนาเจอกันเนาะอเก้มีนาเจอกันแน่นอนครับผมโอเคขอบคุณค่ะ